มันเวลาอยู่อยู่ดีๆคล้ายๆมีอะไรแหลมๆมาทิ่มที่เท้าเนี่ย
แต่ว่าถ้าทาน เค โอ แล้วรู้สึกตอนนี้แบบ
ก็จบเลย
อืมหมายถึงว่าเท้าทั้งสองข้างเลย
จึ๊ก ช่างใช่ครับ
อืม ทรมานไหมคะช่วงที่มันทิ่มเนี่ย
แต่ว่าว่ามันทิ่มโดยที่ไม่เลือกเวลาเลย
อ๋อ
เออแต่ว่าไม่ไม่ทิ่มตลอดนะ
ค่ะ ค่ะ
ทิ่มจึ๊กแล้วก็มันก็หายไป
อืม
แล้วนานๆมันก็มาอีกจึ๊กหนึ่ง
ค่ะ
โอ้มันทรมานมากเพราะว่านอนไม่หลับ
ค่ะ นอนไม่หลับหนึ่งเลย มีอาการนอนไม่หลับสองแล้วเป็นยังไงบ้าง การใช้ชีวิตเราเดินเราต้องใช้แบบไม้เท้าหรืออะไรไหมคะ
ใช้ใช้
ใช้เพราะว่า
กันพลาด
อือฮึ
ดูครั้งเดียวเอาเลย
ครั้งเดียวเอาเลยนะคะก็คืออยากลองเพราะว่าอะไรคะ
เออ เออ
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราลองหลายตัวแล้วเห็น เดี๋ยวให้เล่าให้ฟังว่าลองมากี่ตัวแล้วบ้างคะ
ใช่
เล่าให้ฟัง
คล้ายๆมันท้อแล้วไง
มันท้อแล้ว
มันท้อใจแล้วก็เลย
ค่ะ
เนี่ยลองดูครั้งสุดท้ายเลย
ครั้งสุดท้ายคือถ้าเกิดว่าสินค้าตัว
นะ
เค โอ ของเราเนี่ยช่วยอาการพี่เดชาไม่ได้ คือจะไม่ทานอะไรอีกแล้ว
ไม่เอาอีกแล้ว
ไม่เอาอีกแล้วอืม
<laughs> เออ
แต่แล้วเป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ได้เปิดใจทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ของเรานะคะ เป็นยังไงบ้างอาการชาทั้งสองข้างอะคะ
ก็มันก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
ค่ะ ก็คือพี่เดชาทานวันละกี่เม็ดคะ
เช้าเย็นวันละเม็ด
วันละสองเม็ดนะคะก็คือว่าทานเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งหลังอาหารนะคะอาการชามา
วันละสองเม็ด หลังอาหาร
ห้าหก เดือนนี่คือ
หายเลย
อาการชาทั้งสองข้าง นอนไม่หลับ
สองข้างเลยครับสองข้างเลย
อืม นอนไม่หลับด้วย ห้าหกเดือน
ครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ดีผมก็ไม่รู้
อืม แต่ว่านี่เรากินเอง เราก็อยากแชร์ประสบการณ์สำหรับคนที่มีอาการเหมือนเรา
นะ อืม ผมว่า
ค่ะ
คนที่รู้ผลเนี่ย
ค่ะ
จะต้องพูดความจริง
มันตึง บ่าไหล่ขึ้นไปบนสมองแล้วก็มันเหมือนกับ มันเหมือนกับศีรษะนี่บวม
อ
มันืจะปวดเต้นตุบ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 เลยเวลามันปวดนะทรมานมาก
ม อ๋อ อื
โอ้ทรมานคิดว่ายังไงก็คง
มค่ะ
คงจะหายากทดลองหลายยี่ห้อแล้วมันก็
อืม
ไม่ดีขึ้นก็คิดว่าเออลอง
ค่ะ
เห็นว่ามันมันเหมือนกับ ที่เราเป็นคือบางทีมันเป็นมากมันเบลอแล้วก็
อืม ค่ะ
มันบางทีมัน ไอตา ผ้ามัวแล้วก็ อะไรล่ะเป็นเวียนหน้าด้วย
ค่ะ
ลักษณะนั้นก็เลยเออ
อืม
มันตรงกับที่หลวงพ่อเป็น
อ๋อ หมายถึงว่า เอ่อเคสที่เขาออกไปสื่อไป
อาจจะ
หลวงพ่อฟังอาการแล้วก็คือเหมือนหลวงพ่อทุกอย่างเลย
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นอาการวูบเวียนหัว
ใช่
ปวดหัว
ใช่
ไมเกรน ใช่ไหมคะ
ใช่
อืม ก็เลยตัดสินใจลองทาน อ่ะ
ปรากฏว่ามัน เบาลงเบาลง
โอ้
มันอะไรนักหนาทำไมมันดีที่เป็นคน
อ๋อ
ปกติเหมือนไม่ได้เป็นอะไรเลยอันนี้ไม่มีการว่าจ้างนะเพราะว่าหลวงพ่อเคย
ค่ะ
ทานตัวนี้มาแล้วได้ผลก็อยากจะเผยแพร่ ว่าของดีอยากไม่อยากจะเอาไว้ทานคนเดียวอยากจะให้คนที่เป็น เหมือนหลวงพ่อนี่
ค่ะ
ไปทานแล้วจะหาย